รถยนต์อะไรแพงที่สุดในโลก ทุกท่านเคยสงสัยไหมว่ารถยนต์อะไรแพงที่สุดในโลก บอกเลยไม่ใช่แค่เฟอร์รารี่หรือแลมโบกินีนะ แต่คือ Mercedes-Benz 300 SLR อูรันฮาวคูเป้คลาสสิกรุ่นหายากที่เพิ่งทำสถิติประมูลไปเมื่อปี 2022 ด้วยราคาพุ่งสูงถึง 143 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5,254 ล้านบาทไทย ทำไมมันถึงแพงขนาดนั้นมาฟังคำตอบกันครับ 1. มีแค่ 2 คันในโลกใช่แล้วอ่านไม่ผิด 300 SLR อูรันฮาวคูเป้มีแค่ 2 คันเท่านั้น ผลิตขึ้นในปี 1955 โดยฝ่ายพัฒนารถแข่งของ Mercedes-Benz ตั้งชื่อตามรูดอล์ฟ อูรันฮาว หัวหน้าวิศวกรผู้ออกแบบ 2. ดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัย มาพร้อมเครื่องยนต์ 8 สูบ เรียง 3.0 ลิตร กำลัง 302 แรงม้า แรงบิด 389 นิวตันเมตร ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน 6.9 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3. ขุมพลังจากรถแข่งแชมป์พื้นฐานมาจากรถแข่ง W196R ที่คว้าแชมป์มาหลายรายการ ข้อที่ 4 ก็คือไม่เคยขายมาก่อน เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ของ Mercedes-Benz ไม่เคยมีใครคิดว่าจะขาย 5 ก็คือประมูลสุดร้อนแรงการประมูลครั้งนี้จัดขึ้นเฉพาะผู้ได้รับเชิญเท่านั้น สุดท้ายเคาะราคาจบที่ 143 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก นี่แหละคือเหตุผลที่ Mercedes-Benz 300 SLR อูรันฮาวคูเป้กลายเป็นราชาไร้บัลลังก์ครองตำแหน่งรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก